ครับ ติดตามสถานการณ์ของโชคสำราญครับ
ตอนนี้โชคสำราญถือว่าเบาได้และเบาดีครับ เบาแล้วก็เบาอีก สุดยอดนะครับ
พี่น้องสายตาทำงานที่ปางมดแดง
ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับ
จุดบั้งไฟบูชาพญาแถน
โชคสำราญตอนนี้ยังอยู่บนเวหาครับ
จ่อคิวแล้วครับ จ่อคิวครับ บั้งไฟตะไล บั้งไฟหางที่เหลือครับ
ครับ ที่เหลือ 3 นิ้ว 2 นิ้วนะครับ
เวลาค่ำแล้วนะครับ ค่ำแล้วนะครับ
ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา 54 วินาที 54 นาทีครับ เราจะมีเวลาอีก 1 ชั่วโมง ขอให้ท่านโชคดี
ปากกระบอก 2 นิ้วครับ
สาม ไป
เทพเทวาปากกระบอก
อาการน่าเป็นห่วงครับอาจารย์ ลักษณะอย่างนี้
ครับพี่น้อง เบิ่งบุญบั้งไฟปีนี้ ตาเปียกตาแฉะเนาะครับเนาะ เหงื่อออกมาไหล
เอาละครับ
เอาละครับ บักภาคไปแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ บักภาค บักภาค
เอาถ้าบักภาค รางวัลที่ 1 ที่ 2 กันนะ
ขึ้นแล้วครับ พี่น้องเอิ้นนำบักภาคเอ้ย ว่าซั่น
สมคุณเลยเนาะ
อวยพรนะครับ คำนี้นะครับ บักภาคเอ้ย ว่าซั่นพี่น้อง
สมคุณเลย
อยู่ครับ
ครับ สมคุณเลยเนาะ
ครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ
แล้วตอนนี้เทพเทวายังไม่ลงนะ
พ่อใหญ่ดอน เจ้าไปขอหลานใส่เอาเด้อ พ่อใหญ่ดอนเด้อ เอาให้หลานบ่ บั้งไฟตะไลนั้นเหลืออยู่หนึ่งกระบอกนะครับ หนึ่งรายการครับ นะครับ พร้อมแล้ว ให้สัญญาณนะครับเด้อ
ศิษย์หลวงปู่หนู ตอนนี้ครับ ศิษย์หลวงปู่หนูกมลาไสยครับ บั้งตะไลบั้งสุดท้าย ถ้าจบแล้วก็อรุณครับ สั่ง
ปากกระบอก 2 นิ้วต่อไปจะเป็นเงาะป่าหน้าไหม้ใช่ไหม จะปล่อยก่อน โอเคครับ เงาะป่าหน้าไหม้พร้อมแล้ว ขอให้โชคดีครับ สาม สอง หนึ่ง ไป
มีแต่ว่าเงาะป่าบ้าบ้า ตอนนี้ก็เงาะป่าหน้าไหม้ โอ้ยเงาะ
โอ้ย เห็นแต่ขนป่าหน้าดำ
ว่าไหม้จังใดอาจารย์เอ้ย ตากแดดอยู่เบิดมื้อ
เวลานั้นตอนนี้
จะปล่อยหนุ่มพิษณุโลกก่อนใช่ไหม โอเคครับ พร้อมแล้ว เคลียร์ได้ไหม ปล่อยได้ไหม พี่
อาจารย์ครับ สอบถามรายละเอียดครับ บักหอมฮีนนี่หนึ่งหรือสองครับ หอมฮีนหนึ่ง
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามกับทางรายการบ่านวยกั๊กนะครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เป็นหนุ่มพิษณุโลกจะปล่อยก่อนใช่ไหม โอเคครับ หนุ่มพิษณุโลกพร้อมแล้ว ขอให้ท่านโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ปัด หนุ่มพิษณุโลกครับ ทะยานสู่ท้องฟ้าไปแล้วครับ ปากกระบอก 2 นิ้วครับ
บักหอมหิน 1 หรือ 12 ครับ อาจารย์ช่วยประสานด้วย
หลวงปู่หนูครับ เป็นกระบอกสุดท้ายของตะไลครับ
นิดนึงครับ เสียจังหวะไป
เป๋ๆ นิดหนึ่งนะครับ
แต่ก็ยังไปได้ครับ แต่ก็ยังไปได้
การทรงตัวนั้นยังอยู่ ความไว้วางใจที่ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ ประมาณไหนครับ
ครับยังไม่เต็มร้อย
ยังไม่เต็มร้อย ศิษย์หลวงปู่หนูกมลาไสยครับ
โอเคครับ ระมัดระวังด้วย
เอาเลยครับสิเสียศูนย์ซ้ำใดครับ
จังหวะนิดนึงนะครับ
โอ้โห
มาปล่อยที่วางไปหน่อยนึง
โตเตโลเลลงมาครับ แรงโน้มถ่วงของโลกครับ ลงสู่พื้นดิน
จบรายการเลยครับ
ขอเวลาครับ ปากกระบอก
ขออนุญาตรายงานผลของเวลากับหนุ่มพิษณุโลก ทำเวลา
เลยนะครับ เทพนอนเวน น้องมีบุญหลานตาดอน แล้วก็เมียสั่งลุยครับ มาหรือยังครับ ตาดอนมายัง ตาดอน ตาดอนมา ท่านนายกครับ เดี๋ยวกำลัง
รอสักครู่ครับ รอสักครู่ ผมเคลียร์ต้นน้ำยังไม่ได้ 3 2 1
เอาที่สองครับ ที่สอง
โอ้ มาแล้วครับ น้องต้นน้ำนะครับ
ที่สองครับ
ทิศตะวันออก
รางวัลที่สามครับ เมียสั่งลุยครับ
เมียสั่งลุย
เมียสั่งลุย ขอให้ท่านโชคดี 3 2 1
เทพบุตรบินสูงปากกระบอก 2 นิ้วครับ ทะยานออกไปแล้วครับ
สวยมากครับ จังหวะ 1 2 ดีมาก
สุดยอดครับ ขอให้โชคดี
พร้อมแล้วขอให้ท่านโชคดี 3 2 1
มาลัยทองครับพี่น้องครับ ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้วครับ เส้นผ่าศูนย์กลางปากกระบอกนั้น 3 นิ้ว
บั้งไฟหมื่น
เอาเลยครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ
สนุกสนานมีหวัง
สิมีนอกมีในมีอื่นมีไกล เฮ็ดจังใดก็ว่าไปครับ
ได้ไหมนะครับ
เอาที่สำบายใจครับ ตอนนี้สุขภาพร่างกายของมาลัยทองเป็นไงครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้หาหม่องอยู่หม่องเซาอยู่อาจารย์
แสดงว่าน้ำเลี้ยงดี มีน้ำเลี้ยงครับ
ตอนนี้นะครับ ที่หาหม่องนอนอีกแล้วเด้ออาจารย์ 3 2 1
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามทางรายการบ่านวยกั๊กด้วย ครับผม
มาลัยทองตอนนี้
บูชาพญาแถนที่ปางมดแดง อ่างทอง เชียงคำ พะเยา
โอ้โห 1 5
ทองขนมเส้นครับ ปากกระบอก 3 นิ้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
กระบอก 3 นิ้วนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ
นอนไปทางไหนเนาะ นี่เนาะ
นอนไปทางทิศใต้คุณผู้ อาจารย์ไม่ค่อยสู้ดีครับ
ครับอาจารย์ครับ มาดูหน้านั้นมีแต่ลมพัดลมเพครับ ลมเปลี่ยนทิศครับ
ตอนนี้นะครับ ลมข้างบนยังไม่ค่อย
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยครับผม ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
อยากให้ดาราแฟน มอบพิเศษนะคะ มอบพิเศษสำหรับผู้รักคนเด้อ